การใช้งานโปรแกรมบีบอัดไฟล์ เจ็ด zip สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมป๊อกซ่าไอทีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้จะมาแนะนำการบีบไฟล์ .เจ็ด แซด นะครับ ซึ่งมีรหัสผ่านใส่เข้าไปด้วยนะครับ โดยปกติแล้วเราก็มักจะบีบไฟล์กันทั่วไปนะครับ โดยที่ไม่ได้มีการป้องกันใดๆนะครับ บีบเสร็จแล้วเราก็เก็บไว้ หรือว่าจะส่งให้กับผู้อื่นนะครับ ก็สามารถที่จะไปแตกไฟล์หรือคลายไฟล์กันได้ง่าย ๆเลยนะครับ แต่ถ้าหากใครต้องการความปลอดภัยที่มากขึ้นนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องใส่รหัสผ่านให้กับไฟล์นะครับ เพื่อจะได้มั่นใจว่าข้อมูลของเราจะมีความปลอดภัย ซึ่งคนที่จะคลายไฟล์หรือแตกไฟล์ได้ก็จะต้องมีรหัสผ่านนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็ยังจะใช้ข้อมูลชุดเดิมนะครับ อยู่ที่ Document เหมือนเดิมเลย นั่นก็คือรูปนะครับผมโฟลเดอร์รูป ก็ให้ท่านผู้ชมเตรียมข้อมูลที่ต้องการจะบีบอัดให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเลือกข้อมูลได้แล้วก็กดปุ่มแอปพลิเคชันได้เลยครับ
Context menu.
ครับผม Context Menu หรือเมนูย่อยก็จะขึ้นมา เราก็จะเลื่อนลูกศรล่างหา เจ็ด zip Sub Menu ครับ
Open, open it, open it, pin to open and add to browse with play with add to N Q play in
เจ็ด
dash zip submenu.
เจ็ด
เมื่อเจอแล้วก็ลูกศรขวาเข้าไปได้เลยครับ
เพิ่มเข้าเอกสาร
Dot dot dot.
สระเอ
เมนูนี้นะครับ เพิ่มเข้าเอกสารเมื่อเจอแล้วก็กด Enter เลยครับ
C
เพิ่มเข้าเอกสาร
Dialog C colon backslash.
เราก็จะเข้ามาสู่เมนูการตั้งค่าการเพิ่มเข้าเอกสารนะครับ ส่วนแรกที่เคอร์เซอร์เราอยู่ก็คือเป็นส่วนของชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็รวมถึงที่อยู่นะเราสามารถที่จะกำหนดได้นะครับ ซึ่งผมก็จะปล่อยให้เป็นรูปนะครับ
Blank.
รูปรูป
Dot.
เจ็ด
Z selected.
นี่นะครับ รูป .เจ็ด แซด โอเค selected ผมเลือกไว้นะครับ หรือท่านผู้ชมจะเปลี่ยนเป็นชื่อนะครับ อะไรก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้โดยให้สื่อถึงข้อมูลที่อยู่ข้างในนะครับ อย่าลืมนะครับชื่อ dot นามสกุลนะครับ ก็ยังเป็น เจ็ด แซด เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะแท็บไปที่การตั้งค่าของโปรแกรมนะฮะ ในการตั้งค่าทั่วไปก็จะใช้เป็นการตั้งค่าที่โปรแกรมแนะนำมาให้เลยนะครับ หรือถ้าท่านผู้ชมจะปรับเปลี่ยนก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตามความต้องการได้นะครับ
Dot dot dot. Button.
โอเค ผมกดแท็บไปเรื่อยๆเลยนะครับ
รูปแบบการบีบอัดที่ต้องการใช้
Colon. Combo box.
เจ็ด
Z collapsed.
โอเค รูปแบบการบีบอัดนะฮะ ก็ยังใช้ เจ็ด zip นะครับผม เพราะว่าเราต้องการเป็นไฟล์สกุล เจ็ด zip นะครับ เดี๋ยวกดแท็บไปเลย
อัตราการบีบอัด
Colon. Combo box.
ห้า
Dash.
ปกติ
Collapsed.
อัตราการบีบอัดก็ตอนนี้เลือกที่ ห้า นะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเลยแล้วกันนะครับ ผมต้องการที่จะบีบอัดแบบสูงสุดนะฮะ ผม จะเลือกที่ เก้า นะครับ
เก้า
Dash.
ดีที่สุด
นี่นะครับผมจะเลื่อนลูกศรล่างหรือกดปุ่ม End ก็ได้นะครับผม ผมจะเอาเป็นแบบบีบไฟล์ที่เล็กที่สุดเลยนะครับ ก็จะเลือกหมายเลขเก้านะครับ การบีบอัดที่ดีที่สุดครับผม โอเค เดี๋ยวเราแท็บไปเลยนะครับ
วิธีการบีบอัด
Colon, combo box star L Z M A.
สอง
Collapsed alt plus.
ว
โอเค วิธีการบีบอัดก็ยังใช้ค่าที่โปรแกรมแนะนำนะครับ แท็บไปเรื่อยๆเลยครับ
ขนาดดิกชันนารี ขนาดอักษร ขนาด
Solid line.
จำนวน
C P U threads colon, combo box star.
แปด
Collapsed.
โอเคนะครับจำนวน ซี พี ยู thread นะครับ หรือ Core ซี พี ยู แกนประมวลผลนะครับ ก็จะใช้ แปด ละกันนะครับ เอาตามที่โปรแกรมแนะนำแล้วก็ผมต้องการที่จะบีบไฟล์นะครับ ให้เร็วที่สุดนะครับผม แท็บไปเลยครับ
หน่วยความจำที่ใช้ในการบีบอัด ขนาดไฟล์ที่ต้องการแบ่ง พารามิเตอร์ ตัวเลือก
Button.
การปรับปรุง ที่ตั้ง
Combo.
ตัวเลือก
Group.
บีบอัดแชร์ไฟล์
Delete files after.
การเข้ารหัส
Grouping.
ใส่รหัสผ่าน
Colon, edit protected blank.
ครับผมเราก็จะแท็บมาเรื่อยๆนะครับ จนเจอการเข้ารหัสนะครับ แล้วก็ให้ใส่รหัสผ่านนะครับ ในส่วนนี้ก็คือพระเอกของเรานะครับ เราต้องการที่จะใส่รหัสผ่านก็ใส่ที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ โดยปกติแล้วรหัสผ่านที่แนะนำกันทั่วๆไปนะก็อย่างน้อย แปด ตัวอักษรนะครับ เป็นตัวอักษรผสมตัวเลขผสมเครื่องหมายพิเศษนะครับผมแต่ว่าในโปรแกรมนี้นะครับเราสามารถที่จะใส่ได้น้อยกว่า แปด ตัวอักษรก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่เป็น สิบ ตัวอักษรแล้วกันนะฮะ เป็น ป๊อกซ่า นะครับ P O K Z A P O K Z A นะครับ
Star, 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 star.
นี่นะฮะเขาก็จะไม่อ่านรหัสให้นะครับกดแท็บไปอีกนะครับ
ใส่รหัสผ่านอีกครั้ง
Colon, edit protected blank.
โอเคเนี่ยใส่รหัสผ่านอีกครั้ง โอเค ใส่รหัสผ่านอีกทีหนึ่งนะครับ
Star, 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 star.
โอเคนะครับ ก็ใส่ทั้งสองช่องเลยนะ แล้วก็กดแท็บไปเลย
แสดงรหัสผ่าน
Checkbox not checked alt plus.
สระแอ
ในปุ่มแสดงรหัสผ่านนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับว่าจะเลือกหรือเปล่านะครับ จริงๆตรงนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ อาจจะบางคนพิมพ์ไม่คล่องนะฮะอยากที่จะให้เขาแสดงรหัสผ่านในในระหว่างที่ใส่รหัสผ่านอยู่นะครับ แต่ตรงนี้ก็ไม่ไม่มีผลกับการนำไปแตกไฟล์นะครับในส่วนตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะแสดงรหัสผ่านตอนที่แตกไฟล์แล้วนะครับ โดยคนที่เอาไปแตกก็คือจะรู้รหัสผ่านนะตรงนี้ไม่ไม่ใช่นะครับผมโอเค เมื่อทุกอย่างครบแล้วเดี๋ยวผมแท็บไปที่ปุ่มตกลงเลยนะครับ
วิธีการเข้ารหัส สร้างรหัสผ่าน
Checkbox not checked.
ตกลง
Button.
ครับผมค่าอื่นๆที่เราแท็บผ่านไปก็ส่วนมากก็จะปล่อยเป็นค่าพื้นฐานนะครับโอเค เมื่อเราพร้อมแล้วก็เริ่มสร้างไฟล์กันได้เลยนะฮะกด Enter ที่ปุ่มตกลงนะครับ
C colon backslash U.
รอสักครู่นะครับ โอเค น่าจะมาแล้วนะครับ
รูป
Dot
เจ็ด
Z
ห้า
of
ห้า
โอเคนะตรงนี้ก็คือรูป .เจ็ดแซด นะครับ เราได้ไฟล์มาแล้ว เดี๋ยวเราจะลอง enter เข้าไปดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
C colon backslash users.
โอเค นี่นะครับ
Selected.
เขาก็จะเปิดข้อมูลขึ้นมาเดี๋ยว
รูป
Semicolons.
ขนาด
Colon.
สี่แสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบหก
Semicolons.
ขนาดเมื่อถูกจัดเก็บ
Colon.
สี่แสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบหก
Semicolons.
ดัดแปลเมื่อ
Colon.
สองพันยี่สิบสาม
Dash.
ศูนย์หนึ่ง
Dash.
ยี่สิบสี่ สิบสาม
Colon.
สิบเอ็ด
Semicolons.
ลักษณะประจำ
อ่านี่ฮะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของเขานะฮะในกรณีที่เขาบอกว่า not selected นะฮะก็หรือว่าเขาเงียบๆนะครับผมให้เรากดลูกศรล่างนะเพื่อให้เขา selected นะฮะก็เวลาเราเข้ามาในไฟล์ที่บีบอัดนะครับ เขาอาจจะไม่ได้เลือกในส่วนของโฟลเดอร์นะฮะเราจึงจำเป็นที่จะต้องเลื่อนลูกศรล่างนะครับ หรืออาจจะลูกศรขวานะครับ เพื่อที่จะเลือกโฟลเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเลือกแล้วเราก็สามารถที่จะ enter เข้าไปได้เลยนะ
ข้าวซอย
นี่นะครับ
หมูแดดเดียว หมูแดดเดียวสอง
โอเคอันนี้ก็เข้ามาเป็นปกตินะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่ได้เปิดด้วยโปรแกรม เจ็ดซิป นะครับ ก็สามารถที่จะนะครับผมกดแอปพลิเคชันนะครับที่ไฟล์ที่เราบีบอัดนะครับ แล้วก็ไปที่ เจ็ดซิป Sub Menu แล้วก็อาจจะเลือกเปิดด้วย เจ็ดซิป นะครับ ในกรณีที่โปรแกรมบีบอัดไม่ได้ตั้งเป็นค่าพื้นฐานนะครับ แต่ในเครื่องของผมนะฮะได้ตั้งเป็นค่าพื้นฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรม เจ็ดซิป เราก็สามารถจะ enter เข้าไปแล้วเขาก็จะเปิดให้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมปิดกันนะครับ
C colon back.
ถ้าเราสังเกตนะครับเราก็จะไม่เห็นความแตกต่างนะครับ เอ๊ะ ก็ระหว่างใส่กับไม่ใส่นะก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะ จริงๆ ตรงนี้ก็จะมีผลนะครับตอนที่เราแตกไฟล์นะครับ เมื่อกี้เราเข้าไปดูไฟล์แล้ว ก็ผู้ที่ได้ไฟล์นี้ไปก็สามารถที่จะเข้าดูไฟล์ได้ปกตินะเขาก็จะเห็นในส่วนของข้างในไฟล์บีบอัดของเราว่ามีข้อมูลอะไรนะฮะ แต่ว่าในตอนแตกนะครับหรือคลายไฟล์เขาจะถามรหัสนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองแตกไฟล์เลยนะครับ ก็ไปที่รูป .เจ็ดแซด นะฮะ แล้วก็กดปุ่ม application
Context menu.
โอเค ไปที่ เจ็ดซิป sub menu ครับ
Open add
เจ็ด
edit with no
เจ็ด
dash zip submenu.
เจ็ด
โอเค กดเลยอีกแล้วลูกศรบนกลับมา ลูกศรขวาเข้าไปเลยนะครับ
เปิดเอกสาร
อ่า ผมจะเลือกเป็นแยกไฟล์ที่นี่แล้วกันนะฮะ
เปิดเอกสารแยกไฟล์ แยกไฟล์ที่นี่ สระแอ
โอเคนะ เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าข้างในนั้นเขามีโฟลเดอร์นะครับ ก็ต่อให้เขาจะเอาแยกไฟล์ออกมานะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไฟล์จะไม่กระจัดกระจายนะครับ โอเค ผม enter เข้าไปเลย
ใส่รหัสผ่าน
Dot
ครับผมเราก็จะเข้ามาสู่หน้าการใส่รหัสผ่านก่อนที่เราจะคลายไฟล์นะครับ ตอนนี้เคอร์เซอร์ก็มาอยู่ที่ช่องใส่รหัสผ่าน เดี๋ยวผมใส่รหัสเลยนะครับ
P O K Z A P O K Z A.
โอเค เขาก็จะอ่านให้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรากดแท็บไปดูครั้งหนึ่ง
แสดงรหัสผ่าน
Checkbox checked Alt plus.
สระแอ
ครับผมก็โอเค หายสงสัยแล้วนะครับ ทำไมเขาถึงอ่านนะครับ ก็โดยปกติจะไม่อ่านนะฮะ โดยการใส่รหัสผ่านปกติแล้ว ก็เขาก็จะอ่านว่า star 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 นะครับ แต่นี่เขาอ่านให้นะ เนื่องจากว่าโปรแกรม เจ็ดสิบ นะครับ ได้ตั้งค่าให้แสดงรหัสผ่านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ ทำให้ผู้ที่อาจจะพิมพ์ไม่คล่องนะหรือว่าในการพิมพ์เนี่ยเราอยากรู้ว่าเราพิมพ์ตัวอะไรเข้าไปนะฮะเขาก็จะอ่านให้เราเลยนะ ตรงนี้ไม่มีผลอะไรนะครับผม ก็ใส่รหัสผ่านให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็แท็บไปที่ตกลง
ตกลง
Button.
เมื่อเจอแล้วก็ enter เลยครับ
ยืนยันการแทนที่ไฟล์
ครับผมในส่วนตรงนี้นะครับ ยืนยันการแทนที่ไฟล์นะครับ เนื่องจากว่าไฟล์ต้นฉบับนะครับ นั่นก็คือเป็นรูปนะครับ เป็นในส่วนของข้อมูลรูปเรามีอยู่แล้วนะครับ โปรแกรมจึงได้ถามว่าคุณต้องการที่จะทำอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมเลือกแทนที่ทั้งหมดนะครับ
ใช่ทั้งหมด
Button.
อ่านะครับ ไปที่ปุ่มใช่ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะแทนที่ข้อมูลใหม่ลงไปนะฮะเดี๋ยวผมกด enter เลยนะครับ
Dot C colon backslash.
รอสักครู่อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมก็ทำการคลายไฟล์แล้วนะครับ ถ้าเราใส่รหัสได้ถูกต้องนะครับ โปรแกรมก็จะคลายไฟล์ให้เราปกตินะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเครื่องของท่านผู้ชมนะครับ ไม่ได้มีข้อมูลที่ซ้ำกันนะครับ เขาก็จะทำการคลายไฟล์ให้เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับผม เนื่องจากว่าเครื่องของผมเดิมก่อนที่เราจะบีบไฟล์นะครับ เรามีข้อมูลชุดนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ เขาเลยถามเราขึ้นมานะครับอ่าเดี๋ยวแล้วถ้ารหัสผิดนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองนะครับสาธิตให้ดูนะอ่าเราไปที่รูปเหมือนเดิมนะ สมมติว่าเราใส่รหัสผิดนะเราไม่เราไม่รู้รหัส
Context menu. Open add edit with
เจ็ด เจ็ด
dash zip submenu.
เจ็ด
โอเค
เปิด
แยกไฟล์ที่นี่เหมือนเดิมนะ
เปิดแยกไฟล์ แยกไฟล์ที่นี่ ใส่รหัสผ่าน
อ่าผมลองใส่รหัสผิดแล้วกัน เอาเป็น
P P P.
อ่าแล้วแท็บไปที่ตกลงนะ
แสดงรหัสผ่านตกลง
Button.
ศูนย์
Percent.
กำลังแยกไฟล์
C colon backslash users back.
ออก
Button.
อ่าครับผม กรณีที่รหัสผิดนะฮะเขาก็จะมาที่ปุ่มออกเลยนะครับอ่าแล้วเวลาเดี๋ยวเรากดแท็บไปเลยนะ
รูป
Backslash.
หมูแดดเดียวสอง
Dot J P G list.
อ่าแล้วก็เขาจะมีข้อมูลนะครับให้เราอ่านอ่าเดี๋ยวผมลองเลื่อนอ่านสักนิดนึง
หนึ่ง
Semicolons, C colon backslash use.
สอง
Semicolons.
ข้อมูลในไฟล์บีบอัด
Tick.
รูป
Backslash.
ข้าวซอย
Dot J P G tick.
ผิดพลาด รหัสผ่านไม่ถูกต้อง
Question?
สอง
Of.
สี่
นะครับ
สี่
Semicolons.
ข้อมูลในไฟล์บีบอัด
Tick.
รูป
Backslash.
หมูแดดเดียวสอง
Dot J P G tick.
ผิดพลาด รหัสผ่านไม่ถูกต้อง
อ่าครับผมในส่วนรายการที่เขาแสดงตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกถึงไฟล์นะครับที่อยู่ข้างในว่าเขาพยายามแตกแล้วนะครับแต่ว่ารหัสผิดพลาดนะครับอ่าตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลของแต่ละท่านเลยนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับและเราก็แท็บมาที่ปุ่มออกเลยนะฮะ
ออก
Button Alt plus.
อ
อ่าแต่โดยปกตินะครับถ้าเราไม่ได้เลื่อนอ่านข้อมูลนะครับหรือความผิดพลาดที่เขาแสดงขึ้นมานะครับแล้วเขามีปุ่มออกตรงนี้ก็ให้เรารู้ได้เลยว่ารหัสผิดนะฮะอ่ารหัสผิดหรือว่าไฟล์ไม่สมบูรณ์นะฮะอันนี้ก็ต้องไปหาสาเหตุกันอีกทีหนึ่งครับว่าเป็นที่อะไรนะครับอ่าเดี๋ยวเรากดออกเลยนะฮะ Enter ไปเลยที่ปุ่มออกนะครับ
C colon backslash.
ก็จะย้อนกลับมาที่หน้า Document นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเพิ่มรหัสผ่านนะครับให้กับไฟล์บีบอัด .เจ็ด แซด นะครับก็จะทำให้ข้อมูลของเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับก็ผู้ใช้นะฮะสามารถที่จะเข้าดูข้อมูลในไฟล์บีบอัดได้นะฮะแต่ไม่สามารถที่จะคลายไฟล์ได้นะฮะถ้าไม่รู้รหัสนะครับผมก็สามารถที่จะนำไปใช้นะครับกันได้นะครับก็เดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ